สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอล อย่างเข้มข้นน่าติดตามนะครับแม้จะเป็นลีกรายการรองในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้ผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพย์ออฟและศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับราย แอท swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนัดสองนะครับเป็นเกมระหว่างเอลส์เวอร์แบกเปิดบ้านพบไฮเดนไฮม์ ยกแรกเอลส์เวอร์แบกทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับเนื่องจากพวกเขาบุกนำก่อน สองศูนย์ ก่อนจะมาโดนตามตีเสมอ สองสอง ตรงนี้ผมมองนะครับว่าทำให้แม้จะกลับมาเล่นในบ้านนัดสองน่าจะเล่นยากขึ้นพอสมควรนะครับและสิ่งที่เห็นจากครึ่งหลังของเกมแรกคือพวกเขาประสบการณ์ความแน่นอนค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของเกมรับไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่วันนี้เจอกับทางไฮเดนไฮม์นะครับซึ่งประสบการณ์ชื่อชั้นศักยภาพดีกว่าและการที่พวกเขาตามตีเสมอ สองสอง ได้เกมแรกตัวนี้ครับทำให้มั่นใจมากขึ้นในแง่ของการจัดทัพเทรนเนอร์ฟังชมิดจะมีการปรับเกมรับส่งเบเนดิกกิมเบอร์ลงเป็นตัวจริงตัวนี้ครับทำให้เกมรับน่าจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแล้วก็แนวรุกจะปรับมาใช้พอลวานเนอร์เรโอเซนซาลงมาประสานงานร่วมกับมาวินพีริงเงอร์นะครับตรงนี้ครับผมมองว่ายิ่งทำให้เกมรุกการเข้าทำริมเส้นเนี่ยน่ากลัวหวังผลได้มากขึ้นนะครับผมมองครับว่าคู่นี้จะเป็นเกมที่สูสีทันกันตลอดกว่า เก้าสิบ นาทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เอลส์เวอร์แบกคมบางๆเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าไฮเดนไฮม์มีความเขี้ยวมากพอจะมาเอาผลเสมอได้ในเวลาปกติเชียร์ไฮเดนไฮม์นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียนัดปิดฤดูกาลเกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างอัลฮิลาลเปิดบ้านพบอัลคัสเซียชื่อชั้นศักยภาพของอัลฮิลาลดีกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้พวกเขา การันตีตำแหน่งรองแชมป์แน่นอนแล้วตรงนี้ครับทำให้แรงจูงใจความมุ่งมั่นตกลงนะครับและช่วงหลังผลงานฟอร์มการเล่นก็ไม่นิ่งนะครับโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่ายพวกเขาเสียรวมถึงสิบประตูจากห้าเกมหลังสุดนะครับวันนี้รับมือกับทางอัลคัสเซียของกุนซือมิเชลที่ยังต้องเน้นต่อเนื่องเพื่อจบอันดับสามคว้าสิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League สองนะครับตัวนี้ครับทำให้เล่นกันแบบมุ่งมั่นมีสมาธิมากกว่าสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับนอกจากเกมรับที่เหนียวแน่นมีเคิร์นคัตเทลเฝ้าเสามีนาโชเฟรนันเดสคอยคุมเกมรับแนวรุกตัวเก่งอย่างเอเซเกลเอนันเดสฮูเรียนกินโยเนสกับปิแอร์เอเมริกโอบาเมยองต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับแม้จะมาเยือนแต่ดูแล้วแรงมุ่งมั่นฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้ไม่เป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้อัลฮิลาลจำเป็นต้องเอาชนะขาดเชียร์ทางอัลคัสเซียนะครับเชื่อว่าจะสู้ได้ดีไม่น่าแพ้ขาดหรือกระทั่งเฮเต็มด้วยการบุกมาเอาผลเสมอได้เชียร์อัลคัสเซียนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกยุโรปและเอเชียคืนนี้นะครับเชียร์ไฮเดนไฮม์และอัลคัสเซียขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ